โอเค นี่คือ Rule of TAN Channel วันนี้ครับ ผมมารีวิว นี่ iPhone 12 ProductRED สีแดง จริงๆ เนี่ย เออคลิปนี้จะเรียกว่ารีวิวก็จะเร็วไปไหมนะ ก็เป็นรีวิวได้แหละ แต่ว่าผมรีบรีวิวเครื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้ไปคืนละ แล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้ iPhone 12 Pro กัน จะได้ใช้ Pro เรานะครับ คือ iPhone 12 เนี่ย ผมยังยืนยันคำเดิมว่าใน Line Up iPhone 12 ทั้งหมด mini สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max สี่ตัวนี้เนี่ย สิบสอง ในสายตาของหลายๆ คนเนี่ย คิดว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าราคาค่าตัวมากที่สุด แล้วก็ลงตัวที่สุดสำหรับคนหลายๆ คน คนที่ใช้งานทั่วๆไปเล่นเกมด้วย ไม่ต้องการจอใหญ่มาก ต้องการแบตเตอรี่ที่ก็โอเคอยู่ได้ทั้งวันสบายๆ สิบสอง เป็นตัวเลือกที่โอเคเลย และเป็นตัวเลือกที่คิดว่าดีที่สุดใน line up iPhone 12 แล้ว แต่นั่นแหละผมต้องใช้อยากจะใช้ฟีเจอร์ในตัว Pro เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะจ่ายตังค์อัพไปตัว Pro นะ แล้วก็ตัวนี้ไปคืนนะครับ โอเค ก่อนรีวิวเนี่ย รีวิวของผมจะมี insert นะ คราวนี้มี insert แต่ว่าน่าจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบเก็บแล้วก็รีบเอาไปคืนเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Pro ละโอเค ก่อนอื่นเนี่ย ถ้ายังไม่รู้ว่า เออ <laughs> ผมไม่เคยรีวิว iPhone มาก่อนเนี่ย ก็เข้าใจด้วยผมเป็น Android user มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็นี่คือ iPhone 12 iPhone เครื่องแรกที่ผมจะรีวิวแบบเต็มๆ อันนี้เนี่ย รีวิวจากประสบการณ์การใช้งานประมาณ สี่ห้า วันของผมนะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับตัวของตัวเองกับ iOS เนี่ย ยังจะมีปัญหาอยู่ในบางอย่างนะ ซึ่งตรงนั้นนะคิดว่าคิดไว้แล้วแหละว่าเป็น user error ของตัวเองก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองนะ ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มลองรีวิว iPhone ในสไตล์แบบ Android Smartphone Reviewer กันนะครับ ดีไซน์ดีไซน์ของ iPhone 12 เนี่ย ออกแบบมาใหม่หมด ตั้งแต่ที่ Apple เปลี่ยน iPhone ห้า เป็น iPhone หก เนี่ย ตรงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนดีไซน์จากขอบแข็งๆ แบบขอบแบบเนี้ยขอบตัดๆ ไปเป็นขอบมนๆ แบบ iPhone หก เนาะ แล้วก็ตั้งแต่ iPhone หก เนี่ย เจ็ด แปด Plus แปด สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro มาจนถึง สิบสอง เนี่ย สิบสอง เนี่ย เป็นตัวแรกเลยตั้งแต่ตอนนั้นที่ขอบมันค่อนข้างเหลี่ยม ก็คือมันเป็น boxy shape มันแหละ เหลี่ยมขนาดที่ว่าเราเอาไปตั้งมันที่โต๊ะแล้วมันสามารถตั้งด้วยตัวของมันเองได้เลย ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนดีไซน์ครั้งใหญ่ในรอบปี แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกถูกใจจับถนัดมือขึ้น รู้สึกมั่นคงมากขึ้น อันนี้ผมเห็นด้วย จับแล้วรู้สึกว่ามันแบบมั่นคงมากขึ้น ตัวเครื่องมันแน่นมากขึ้นเลย แต่ว่าด้วยความที่มือถือที่เราใช้เนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ ไอตัวอุ้งมือของเราเวลาจับมือถือเนี่ย มันจะอยู่ในทรงที่มันค่อนข้างโค้งมนถูกไหม แล้ว กับเครื่อง iPhone ที่มันก็ไม่ได้เรียกว่าเล็กนะ ถ้าเป็นในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นมือถือประมาณเล็กๆ แต่ว่าถ้าเทียบขนาดจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้ถือว่าเล็กขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นมินินี่อาจจะรู้สึกว่าแบบจับได้ถูกใจมากๆเลยก็ได้ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจับแล้วมันยังมีขัดๆกับมือของผมอยู่บ้างนะ แต่บางคนอาจจะชอบ เรื่องขอบที่มันบาดเนี่ย ผมซื้อมาวันแรกผมนั่งเอาขอบไถเนี่ยไถให้ดูเลย ไถ ไถให้ดูเลย อันนี้ สิบสอง ธรรมดานะ ไถให้ดูเลยเนี่ย ไม่บาด เลือดไม่ออกสักที คือผมก็ไม่รู้ว่า คนที่โดนบาดอะไปทำยังไงให้มันบาดนะ แต่เนี่ยผมนั่งไถมาหลายวันละ คือขอบมันอะขอบมันตรงเนี้ยครับ มันมนครับ มันขอบมันไม่ได้แบบหักไปเลย แบบไม่ใช่ว่าแบบถึงขอบปุ๊บลงล่างเป็นเหลี่ยมนี้ แต่ว่ามันมีการแบบมนนิดนึงอะแค่นิดเดียวก่อนที่มันจะลงไปอีกมุมนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผม iPhone 12 ไม่มีทางบาดผมได้แน่นอน เพราะผมนั่งถูไถนิ้วตัวเองมาหลายวันละ ไม่บาด อยากเป็นขาวบ้าง และ construction ของตัวเครื่องเนี่ยเป็น glass sandwich กระจกอลูมิเนียม กระจก เป็นสูตรสำเร็จของมือถือที่เรียกได้ว่าพรีเมียมในปี สองพันยี่สิบ กระจกที่ใช้ด้านหลัง iPhone 12 เนี่ยเป็นกระจกแบบเงา ส่วนบนกล้องเนี่ยเป็นกระจกแบบด้าน สลับกับ iPhone 12 Pro ที่ตัวกระจกข้างหลังเป็นแบบด้าน แล้วก็ตรงตัวกล้องเป็นแบบเงา ซึ่งผมเฉยๆนะ เพราะว่ายังไงผมก็ใส่เคสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เครียดอะไรกับเรื่องที่มันเป็นไอ้ข้างหลังเป็นด้าน หรือว่าเป็นเงา แต่ผมจะเครียดกับตัวเฟรมเครื่อง <laughs> ที่มันเป็นเงากับเป็นด้านมากกว่า เพราะว่าตัวเฟรมเครื่องเนี่ย คือแค่เราถอดออกมาแล้วเราลองแบบจับดูแบบโอกาสที่เราจะเช็ดให้มันสะอาดได้เนี่ยมันยากมากๆเลย ยิ่งเป็นแบบ stainless steel ของ iPhone 12 Pro เนี่ย ก็ซื้อมาเดี๋ยวจะต้องทำใจสักหน่อยว่ามันจะไม่สวยงามตลอดเวลาแน่นอน สเปค สเปคของ iPhone 12 เนี่ย สุด สุดๆ แบบสุดๆ แล้วอะในโลกสมาร์ทโฟน เอส โอ ซี Apple เอ สิบสี่ Bionic ห้า นาโนเมตร รองรับ ห้าจี ที่ใช้โมเด็มของ Qualcomm เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ก็คือโมเด็มในตัวเดียวกับพวก Snapdragon แปดหกห้า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ ห้าจี ก็ ก็ คาดหวังการกินพลังงานแล้วก็การเปลืองแบตระดับเดียวกันได้เลยกับพวก Snapdragon แปดหกห้า Performance หรือว่าประสิทธิภาพเนี่ย top notch อยู่ละเล่นในทุกเกมที่อยู่ในตลาดสมาร์ทโฟนบนโลกใบนี้เล่นได้อยู่แล้ว เอ สิบสี่ Bionic เป็นชิปที่แรงที่สุดในสมาร์ทโฟนแล้วนะ RAM สี่ กิกะไบต์ Multitasking ก็โอเคอยู่แล้ว เพราะ iOS มันเป็นระบบปฏิบัติการที่ freeze app ไว้ใน background เนาะก็คือไม่ได้เป็น real time ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับ RAM สี่ กิก เท่าที่ใช้มาเนี่ย สามถึงสี่ วันก็ยังไม่เคยเจอแอปมัน refresh เอง Storage มีให้เลือก สาม ขนาด หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก เป็นแบบ NVMe หรือ NVM Express ซึ่ง NVMe หรือ NVM Express เนี่ย มันไวกว่า ยู เอฟ เอส หรือ Universal Flash Universal Flash Storage บน Android มาก ๆ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Storage Space ของ iPhone เนี่ย ไม่ต้องกังวลเลย โคตรแรงแบบขั้นสุด ๆ อยู่แล้ว แบตเตอรี่ที่ให้มา สองพันแปดร้อย กว่ามิลลิแอมเนี่ย มันดูเหมือนน้อยนะ แต่พอใช้จริงๆแล้วอ่ะ บวกกับตัว iPhone ที่จอมัน หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันอยู่ได้ทั้งวันสบายมากๆ แทบจะขึ้นไปตบตีกับตัว Pixel ห้า ได้เลย แต่ว่าตัวนั้นใช้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็แบตใหญ่กว่าตัวนี้เยอะมากๆ ตัวนั้นแบต สี่พัน กว่ามิลลิแอมป์ตัวนี้แบต สองพันแปดร้อย ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจเหมือนกันนะสำหรับแบตเตอรี่ของ iPhone 12 ที่ขนาดแค่เนี้ยเล็กกว่า iPhone สิบเอ็ด แต่ว่าอยู่ได้นานกว่า iPhone สิบเอ็ด และ สิบเอ็ด Pro ใช้งานทั่วไปเล่นเกมนิดหน่อย ถ่ายเฟซ ถ่าย ไอ จี อะไรพวกนี้อยู่ได้ทั้งวันแน่นอน Power Bank ไม่ต้องพกเลย รองรับชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ผ่านทั้ง MagSafe แล้วก็ที่ชาร์จ Qi Wireless ทั่วๆไป ชาร์จสายเนี่ย ใช้โปรโตคอลของ Power Delivery ก็คือเราไปซื้อหัวชาร์จที่มันไม่แถมให้ในกล่อง ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เป็น Power Delivery เนี่ย ที่ ยี่สิบ วัตต์ เราจะสามารถชาร์จเร็วของ iPhone ได้ทันทีเลย ใช้ ยู เอส บี Type C to Lightning นั่นแหละ ชาร์จได้เลย ซึ่งการแถมไม่แถมหัวชาร์จเนี่ย มันเป็นหนึ่งในพฤติกรรมแบบที่ผมไม่ค่อยชอบ Apple มันนานละ ตั้งแต่มันตัดรูฟัง สามจุดห้า ก่อนหน้านั้นอีก ตั้งแต่มันทำอะไรหลายอย่างที่มันดูแบบเหมือนพยายาม cut cost แล้วก็เหมือนเอาสินค้าให้ลูกค้าที่มันแบบโดนตัด cost ไปเยอะแล้วในขณะที่ราคาของตัวเองก็ยังแรงอยู่อะอันนั้นมันเป็นพฤติกรรมของ Apple ที่ผมไม่ชอบมานานแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ Apple จะตัดตัวหัวชาร์จออกไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมรู้สึกแปลกใจอะไรเท่าไหร่เลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ก็เฉยๆแหละ เพราะว่าเห็น Apple ทำอะไรแบบนี้มาหลายอย่างแล้ว ถ้าปีหน้าเห็น Apple ไม่แถมสายชาร์จมาก็ไม่แปลกใจอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็มี MagSafe ของเขาแล้วเนาะ แต่ว่าถามว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีไหม <laughs> ผมไม่ชอบเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย แต่หัวชาร์จเนี่ยจริงๆก็หาซื้อ third party ได้เนาะถ้าไม่ชอบ Apple ก็ไม่ต้องไปสนับสนุน Apple ซื้อให้เครื่องพอ Screen on time ของแบตเตอรี่เนี่ย ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สบายๆนะ เจ็ด ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมง ค่อนข้างสบายๆ แปด ชั่วโมงครึ่งต้องรีดสักหน่อย ต้องใช้น้อยสักหน่อย หน้าจอจอของ iPhone 12 เนี่ย เป็นอะไรที่ผมดีใจมากที่ line up ธรรมดามันได้ใช้ โอ แอล อี ดี แล้วก็ไม่ได้ใช้จอ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วอะเพราะฉะนั้นใน iPhone รุ่นนี้เนี่ย เราจะสามารถดู YouTube แบบ Full เอช ดี ได้แล้ว ดีใจไหมซื้อมือถือราคา สองหมื่น กว่าบาท แล้วเพิ่งจะดู Full เอช ดี ได้เนี่ย โอเค จอเนี่ยแทบจะเหมือนของ สิบสอง Pro เลย จากที่ไปลองดูมาตามช็อปเนี่ย รู้สึกคุณภาพเหมือนกันนะ แต่ว่าตัว สิบสอง Pro จะสว่างกว่าหน่อยนึง ตัวนั้นน่าจะ แปดร้อย nit มั้ง ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ หกร้อย มั้ง หรือ หกร้อยยี่สิบห้า นี่แหละ ประมาณนั้น ซึ่งมันเป็น panel หนึ่งใน panel ภาคแสดงผลนะ การแสดงผลสีสันอะไรของมันเนี่ย ที่ดีที่สุดในตลาดละ ที่ผมได้ดูมาในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จอ iPhone 12 กับ สิบสอง Pro เนี่ย เป็นหนึ่งในจอที่ดีที่สุดในตลาดละ ในปี สองพันยี่สิบ พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเลย แต่ว่าพอพูดถึงเรื่อง motion หรือว่า refresh rate ของตัวจอเนี่ย หกสิบ เฮิร์ตซ์ คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย ของ Apple อ่ะ มันเป็นผู้ผลิตที่ทำ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ได้ลื่นที่สุดในตลาดอยู่แล้ว บวกกับ iOS ที่ถูกจูน แอนิเมชันมาเพื่อทำให้มันดูลื่นไหลมากขึ้นเนี่ย มันก็ดูลื่นกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ ทั่วๆไป แต่ว่ามันจะเทียบกับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ได้ไหม ไม่ได้ คือมันมันไม่ได้เป็นของจำเป็น แต่มันควรจะมีอะถูกไหม มันเหมือนกับ เอส เอส ดี หรือว่า Solid State Drive เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วที่มันก็คือของฟุ่มเฟือย แต่ว่าก็ควรมีทุกวันนี้ก็ถูกต้องยังเป็นของฟุ่มเฟือยที่ควรมีอยู่ ทุกคนในทุกคอมทุกเครื่องเนี่ย แทบทุกเครื่องอ่ะจะมี เอส เอส ดี อยู่แล้ว มันคล้ายๆกับเทรนด์มือถือจอ refresh rate สูงๆ นี่แหละ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้จำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้จำเป็น แต่ว่ามันจะดีกับผู้ใช้กว่าไหม ถ้า Apple ใส่มา หกสิบ เฮิร์ตซ์มันไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าผมอยากได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ปีหน้าน่าจะต้องมาในตัว Pro ละ แล้วที่น่าเศร้าคือทั้ง Line Up เนี่ยไม่มีตัวไหนได้จอ ProMotion เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งใน concern ตอนแรกก่อนที่ผมจะซื้อ iPhone 12 เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าขัดใจเล็กๆน้อยๆอยู่ว่ามันเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่ว่าก็ทำใจได้แล้วล่ะมั้ง เพราะว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น การ touch และการตอบสนองเนี่ย หลายคนบอกว่า iPhone เป็นโทรศัพท์ที่สามารถตอบสนองกับ touch ได้ดีที่สุด ผมเฉยๆนะ ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Android มากอะแล้วบางคนบอกว่าการพิมพ์คีย์บอร์ดบน iPhone เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วเอาตัวนั้นนะเป็น indicator หรือตัววัดว่า iPhone อ่ะมัน touch แม่นกว่า Android ผมใช้ iPhone มา สอง รอบใน สาม ปีหลังเนี่ย ผมพิมพ์คีย์บอร์ดผิดบ่อยมาก ผิดแทบจะทุกประโยคที่ผมพิมพ์อะจนถึงตอนนี้นะ แล้วคีย์บอร์ด iPhone เนี่ย มันปรับขนาดไม่ได้ คือคีย์บอร์ด default อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินไป ตัวพื้นที่ด้านล่างที่มันอยู่ตรงแง่มซ้ายขวาเนี่ย ด้านซ้ายล่างมันเอาไว้เปลี่ยนภาษาถูกไหม คือผมว่ามันเว้นพื้นที่ไว้เยอะเกิน คือเราก็อยากจะ tweak ตรงนั้นได้ไง ให้มันเหมาะสมกับขนาดนิ้ว แล้วก็ความเคยชินของเราที่เราสามารถทำได้ รวมถึงการเปิด Haptic Feedback เวลาเรากดตัวจอลงไป ซึ่งนั่นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ต้องไปโหลด Gboard ถ้าอยากจะได้ ซึ่ง Gboard เนี่ยกับคีย์บอร์ด Apple เนี่ย third party keyboard อ่ะมันมักจะสู้ first party keyboard ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม คือผมก็อยากได้คีย์บอร์ด Apple เนี่ยที่มันสามารถเปิด haptic ได้ อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง Apple มันทำไม่ได้สักอย่างเลย มันคุณมาอะไรก็ยังไงอย่างนั้นอะเปิดปิดได้แค่ auto spelling auto capitalize อะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นจอเนี่ย ถ้าไม่ได้เสพติด refresh rate สูงๆ เป็นจอ top notch ที่ดีเป็นอันดับต้นๆในตลาดละ จอเนี่ย แค่อย่างเดียวก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผู้ใช้ iPhone สิบเอ็ด และ เท็น อาร์ เนี่ย ควรจะเปลี่ยนมาใช้ iPhone 12 ละ แค่จออย่างเดียวมันสร้างความต่างแบบสุดๆเลย ไม่ได้ไม่ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าเป็น Apple hater จะอวยทำไมอ่ะ คือใครที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่เนี่ย ถ้าไม่พอใจกับจอแล้วอัพมา สิบสอง เนี่ย ผมว่าจะรัก สิบสอง ไปเลยอ่ะ คือด้วยส่วนต่างที่แบบมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ ผมเชียร์นะ ให้คนที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่เนี่ย ถ้ารู้สึกว่าตัว iPhone ที่ถืออยู่มันไม่พรีเมียม ไม่แพงไม่สมราคาเนี่ย อัพมา สิบสอง เนี่ย ผมว่าคุ้มและสมราคามากๆ แน่นอน เพื่อนผมประมาณ สองสาม คนละ ขาย สิบเอ็ด เพื่อไปซื้อ สิบสอง พอไปจับ สิบสอง มาแล้วของขึ้น Face ไอ ดี ทำงานได้แม่นยำเหมือนเดิม แต่ว่าก็ไม่ได้รับการปรับปรุงมาตั้งแต่ iPhone เท็น เอส แล้วมั้งใช่ไหม น่าจะมา iPhone เท็น เอส นั่นแหละ ไม่ได้รับการปรับปรุงมาตั้งแต่ตอนนั้นละ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดถึงเนาะ แต่ว่าก็รอให้ Apple เอาไอ้ติ่งที่เป็น concern ข้อที่ สอง ของผมก่อนจะซื้อ iPhone เครื่องนี้เนี่ย ออกไปสักที แล้วก็ใส่สแกนนิ้วใต้จอที่มันมีเทคโนโลยีล้ำๆมาได้ละ แล้วพอใช้จริงเนี่ย ติ่งเนี่ยมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ ปี สองพันสิบแปด ผมพูดว่าติ่งเนี่ยเป็นการเพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้จอถูกไหม แต่ในปี สองพันยี่สิบ ตอนที่เรามีทางเลือกอื่นๆที่มันดีกว่าการเจาะติ่ง เพิ่มติ่งขึ้นไปข้างบนตัว display อะ มันเป็นอะไรที่มันล้าหลังไปแล้ว แล้ว Apple เนี่ยน่าจะเป็นผู้ผลิตเจ้าเดียวเลยมั้งที่ยังเหลือติ่งขนาดใหญ่ขนาดนี้อยู่บนหน้าจอ ซึ่งมันก็เกะกะตาแล้วนะ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ทุกคนอ่ะไปเจาะรูเล็กๆนิดเดียวเนี่ย แล้วบางเจ้าก็ไป pop-up จอมันเต็มหมดละ แต่ iPhone พี่ยังอยู่มา สาม ปีละ อีก สาม ปีก็อยู่เท่ากับ iPhone ห้า เอส แล้วนะ Haptics การสั่นของ iPhone เนี่ยเป็นระดับ top ๆอยู่ละ ไม่ต้องพูดถึง Taptic Engine คือ Vibration Motor ในสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในโลก ลำโพง ลำโพงของ iPhone 12 เนี่ย มันก็อยู่ในระดับดี ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับดีอยู่ ซึ่งใครที่ใช้ไปซื้อไปใช้ทั่วๆไปเนี่ย ไม่ต้องกังวลกับเรื่องลำโพงอยู่แล้ว ผมการันตีเลย ไมโครโฟนของ iPhone 12 เนี่ย ก็เป็น top notch เหมือนกัน คือ Apple น่ะ พวกอุปกรณ์ device เล็กๆน้อยๆในเครื่อง เช่นไมโครโฟน ลำโพง อะไรพวกนี้เนี่ย รวมถึงตัวสั่นเนี่ย Apple เป็นผู้ผลิตที่ใส่ใจรายละเอียดตรงนั้นอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นของเกรดดีมีคุณภาพอะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อ iPhone เนี่ย เรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลย Apple เขาจัดให้หมดอยู่แล้ว Connectivity สามจี สี่จี ห้าจี ห้าจี ใช้ได้ทั่วโลกเลย iPhone 12 Series เป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี ได้เยอะที่สุดในปี สองพันยี่สิบ แล้ว แต่ว่ายังไม่รองรับ Millimeter Wave นะ Millimeter Wave เนี่ย โมเดลที่รองรับตรงนั้นจะขายในใน ยู เอส อย่างเดียวเนาะ ซึ่งในไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ได้ทั้ง สาม เจ้าแล้วไหม แต่ว่า Millimeter Wave ของ ดี แท็ก เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ เอ็น สี่ หนึ่ง True กับ เอ็น สี่ หนึ่ง เอ ไอ เอส เนี่ยใช้ได้แน่นอนละ เพราะว่าเห็นคนใช้มาแล้ว ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ละ Wi-Fi หก ผมก็ยังไม่ได้ test นะ เพราะว่าเราเตอร์ เพราะว่า เอ พี Wi-Fi หก เนี่ยที่ญี่ปุ่นผมไม่มี เดี๋ยวรอกลับไทยแล้วอาจจะ test ให้แล้วมาลงใน YouTube จะมีคนรอดูไหม <laughs> ไม่น่ามีหรอก หลายช่องก็น่า test ไปแล้วสำหรับตัว Wi-Fi หก นะครับ ก็ Connectivity Top Notch อยู่ละ iPhone ไม่ต้องห่วง กล้อง กล้องของ iPhone 12 เนี่ย ผมใช้มาหลายวันแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ คือผมไม่ชอบ texture มัน ไม่ชอบ texture มันเลย คือ Dynamic Range อะไรพวกนี้ โอเค Contrast ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ คือผมไม่ชอบ processing ของ iPhone อะผมคิดว่าตัวเซนเซอร์ของ iPhone 12 อ่ะ มันโอเคนะ มันค่อนข้างดีใช้ได้ แต่ว่าการ process ที่ Apple ทำกับตัว iPhone อ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าคือมันไม่ได้ธรรมชาติ ใครบอกว่ามันธรรมชาติเนี่ย iPhone ไม่ได้ไม่ได้ดูเป็นภาพถ่ายธรรมชาติเลย มีการเน้นที่ตัว denoise เป็นหลักก็คือ ลด noise คือมันลด noise เป็นหลักเลย มันไม่สนใจอย่างอื่น texture จะเละ จะวุ้น จะอะไรก็ช่าง แต่ว่าผมขอ denoise ก่อน อะไรมาเนี้ยซึ่งผมเป็นคนที่เสพติดกับ texture ของตัวภาพไง คือตัวภาพ texture มันควรจะมันควรจะดีก่อน ก่อนที่มันจะได้อารมณ์อย่างอื่นถูกไหม ก่อนที่ภาพ ก่อนที่สี contrast mood and tone ภาพมันจะได้เนี่ย ผมชอบภาพที่ texture มันได้ก่อนเป็นอันดับแรก เรื่อง noise เยอะ noise น้อยเนี่ย เราเราค่อยว่ากัน แล้ว Apple เนี่ย ปรับอะไรไม่ได้เลยจริง ๆ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ผมก็เลยไม่ค่อยชอบกล้องของ iPhone 12 เท่าไหร่ แต่คิดว่าผู้ใช้ทั่วไปน่าจะไม่มายในตรงนี้มากนัก คุณภาพของกล้อง Ultra Wide กับกล้องหลักของ iPhone 12 เนี่ย ต่างกันพอสมควรไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็พอสมควร White Balance อะไรพวกนี้เนี่ย การสลับกล้องหลักไปกล้อง Ultra Wide มีการเปลี่ยนผ่านน้อยกว่าบนมือถือ Android หลาย ๆ รุ่น เพราะว่า Apple จูนซอฟต์แวร์มาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ตัวนี้ถ่าย Pro RAW ไม่ได้ ต้องไปซื้อตัว Pro มาถ่าย Pro RAW นะครับ บทสรุปของกล้อง iPhone 12 เนี่ย ก็ไม่ได้วิเศษมาก ไม่ไม่ได้เทพมากอะ่ะ ก็ธรรมดาดีกว่า สิบเอ็ด ปีที่แล้วดีกว่า สิบเอ็ด Pro ปีที่แล้วสำหรับเซนเซอร์หลักกับ Ultra Wide ประมาณนี้แหละสำหรับกล้องของ iPhone 12 แล้วก็โหมดถ่าย Night Mode เนี่ย ใช้ได้ทั้งคู่ละทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์หลักมี Deep Fusion มาให้ Smart เอช ดี อาร์ ที่ผมใช้ไปใช้มาแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็น Stupid เอช ดี อาร์ เพราะว่าเปิดแล้วภาพรายละเอียดมันห่วยกว่าปิด คือโดยรวมคือกล้องหลังไม่ค่อยชอบอะ่ะ ก็ดูภาพเอาเองแล้วกัน ถ้าชอบก็โอเคนะ ส่วนวิดีโอเนี่ย iPhone เป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นเลย เอช ดี อาร์ สิบ บิตของ iPhone เนี่ย คุณภาพก็โอเคในระดับมือถือใช้ได้นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ บิตของ iPhone การสั่นก็โอเคนะ คุณภาพวิดีโอของ iPhone เนี่ย กินเรียบกินขาดอยู่ละ ไมโครโฟนตอนอัดวิดีโอเนี่ยก็โอเค ใช้ได้เลยทีเดียว ก็ลองดูวิดีโอ sample แล้วกัน น่าจะอัพพร้อมกับคลิปนี้แหละมั้ง วิดีโอ sample จาก iPhone 12 ที่ไม่เกรดและเกรด แต่ว่าวิดีโอนั้นเป็น แปด บิตนะ เพราะว่าตอนที่ผมลากจากวิดีโอจากตัวเครื่องลงไปในคอมเนี่ย ผมลืมไม่ผมไม่รู้มาก่อนว่ามันต้องเปิดตัว Photo ที่แอป Photo ด้วยว่าให้มัน keep original เวลาเราลากไฟล์จากตัวโฟลเดอร์ของตัวโทรศัพท์ใน Windows เนี่ย ลงไปในคอมพิวเตอร์ ต้องเปิด keep original ก่อน อันนี้ก็โน้ตไว้ด้วย ใครที่ชอบลากมีนิสัยลากไฟล์จากโทรศัพท์จาก Android เนี่ยเข้าคอมเนี่ยโน้ตไว้เลยว่าต้องเปิด Original ก่อนไม่งั้นจะได้คุณภาพที่มันลดไปแล้วเนาะซึ่งคุณภาพที่ลดไปแล้วมันก็ยังโอเคอยู่เอาไปทำ color grading ได้สบายๆ ก็เอาเป็นว่าไปดูวิดีโอที่ผมอัปโหลดคู่กับอันนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วมั้งไม่มีอะไรละ iOS iOS เนี่ยมันเป็น โอ เอส ที่ logic หลาย ๆ อย่างมันต่างจาก Android มากในมุมมองของผมนะ คือ Android เนี่ย แอปแทบทุกแอปพลิเคชันมันจะมี setting built in ในตัว user interface ถูกไหม แต่ iOS เนี่ย คือตัว setting อ่ะ มันต้องเข้าไปใน setting แอป setting จริง ๆ ของมันไง แล้วบางทีอ่ะ การตั้งค่าใน first party app ของมันอ่ะน้อยมาก อย่างเช่นแอปกล้องเนี่ย มัน แบบปรับได้น้อยมากมันขัดใจอ่ะจริงๆ iOS เนี่ยมันมีหลายมันเหมือนหลายอย่างที่ทำให้ผู้ใช้ Android ที่แบบมีอิสระมากเนี่ยที่ปรับแต่งอะไรได้หลายๆอย่างมาอยู่มาใช้แล้วมันเหมือนมันติดคุกอะคือไม่ใช่มันไม่ดีนะมันไม่ดีสำหรับผู้ใช้ Android ที่แบบใช้มานานอย่างผมแต่ว่ามันอาจจะดีสำหรับคนอื่นก็ได้ มันเป็นสูตรที่มันสำเร็จเกินไปแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ยังใช้ไม่ชินอย่างเช่นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเป็นต้นเนี่ยคีย์บอร์ดแอปกล้อง มีอะไรกะ คือแบบมันหลายๆอย่างอะ ใช้แล้วยังรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเข้าไม้เข้ามือสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องรอหน่อยแต่ที่ผมต้องชมเลยคือระบบ backup ของตัว iTunes กับ iOS เนี่ยเป็นระบบ backup ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นระบบ backup ที่ใช้แล้วทำให้ผมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมติดใจใน iOS นะแบบทันทีทันใดเลยคือระบบ backup ของ Android เนี่ยมันจะเป็นการแค่ backup ตัวแอปพลิเคชันถูกไหมเวลาเรา factory set ตัวเครื่อง set up set ภาษาใส่ Google ใส่ Gmail เสร็จอะไรพวกนี้ มันก็จะเข้ามาหน้านั้นแล้วเราค่อยกด restore จากตัว setting หรือตัวเมนูของโทรศัพท์ตัวนั้นถูกไหมแต่ของ Apple เนี่ย คือมัน backup ทุกอย่างเลย ไลน์ ไม่ต้องล็อกอินใหม่แอปธนาคารไม่ต้องล็อกอินใหม่ Browser History Tab มาครบทุกอย่างมาครบทุกอย่างยกเว้นสิทธิ์การกดแบบ allow location อะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องมากดใหม่แต่ว่าไม่มีอะไรต้องล็อกอินใหม่เลยทุกอย่างสมบูรณ์แบบครบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเป็นการ backup ที่ผม backup จาก iOS สิบสี่จุดสาม Beta สอง นะแล้วผมมาลง สิบสี่จุดสองจุดหนึ่ง ตัว stable เนี่ย ผมแก้ พี แอล ไอ เอส ที นิดเดียวแล้วก็ เอาตัว backup มาลงในตัวเวอร์ชันเก่ากว่าเนี่ยก็ทุกอย่างสมบูรณ์สมบูรณ์แบบหมดขนาดบัตรซุยกะที่ผมใช้เนี่ยในประเทศญี่ปุ่น ลืมอันนี้ไปเลย ขนาดบัตรซุยกะที่ผมยังใช้ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังติดมาด้วยเลยแค่ต้องไปกด activate แค่นั้นเองซึ่งระบบ backup ของ iOS เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นสวรรค์มากๆใครใช้ iPhone อยู่ไปไปเปิดระบบ backup ไว้ซะไม่ยากเลยคือผมนึกว่ามันยากไงที่คนเขาไม่ค่อยเปิดกันเวลาคนทำเครื่องหายแล้วข้อมูลมันหายเนี่ยไปเปิดไว้ไปเปิดไว้ไปเปิดไว้นะครับอันนี้ดีจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้แล้วติดเลยสำหรับ iOS พูดถึงเรื่องซุยกะ iPhone ที่ซื้อทั่วโลกเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นคุณสามารถซื้อบัตรซุยกะแล้วก็สแกนบัตรซุยกะเข้า Wallet ไปได้เข้า Apple Wallet ไปได้แล้วก็ใช้ตัว iPhone เนี่ยเป็นเหมือนบัตรในการ transit ผ่านสถานีก็คือเอาไปแตะตรงตัวรับตั๋วตัวรับบัตรเลยแทนเลยนั่นแหละซึ่งโคตรสะดวกมากๆสำหรับคนที่มาญี่ปุ่นบ่อยๆใช้อยู่ญี่ปุ่นหรือว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะแต่ต้องเปลี่ยน region เป็นญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ต้องซื้อบัตรที่เครื่องซุยกะนะแล้วก็ไอ add ตัวบัตรเข้ากับเครื่องหรือว่าเปิดจากตัวเครื่องอะไรก็ได้แต่ว่ามียอดเงินที่ต้องเติมขั้นต่ำ หนึ่งพัน เยนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็รายละเอียดสำหรับคนมาญี่ปุ่นบ่อยเนาะโอเคนี่ก็คือรีวิวของ iPhone 12 ที่ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะยาวขนาด ยี่สิบ นาทีขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าจะประมาณ สิบห้า สิบสอง สิบสาม นาทีแต่ว่าก็นั่นแหละใช้เยอะบ่นเยอะก็ละเอียดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในรีวิว iPhone 12 Pro เนาะถ้าใครชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของ Rule of Tan นะครับวิดีโอวันนี้ก็เหมือนเดิม unscript แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับถ้ามีอะไรติชมเนี่ยสามารถแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ